กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งชีวิตลุงพลที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ยังไม่มีฝาบ้านเลย จนมี เอฟ ซี นะครับ เห็นข่าวและเกิดความสงสารและเห็นใจลุงพลป้าแต๋น จึงได้ออกค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้านให้ลุงพลนะครับ ซึ่งลุงพลเองก็ไม่เคยลืมพระคุณของบุคคลเหล่านั้น และก็ยังระลึกถึงเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สร้างบ้านให้ และ เอฟ ซี ที่เคยซื้อเฟอร์นิเจอร์สิ่งของอาหารต่างๆ ให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ซึ่งลุงพลก็บอกว่าไม่เคยลืมผู้มีพระคุณทุกคน อาจจะเอ่ยชื่อทุกคนไม่หมด และของทุกอย่างที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ล้วนมีค่ากับลุงพลป้าแต๋นทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จากใจลุงพลจริงๆ ซึ่งทุกท่านที่เคยมีบุญคุณกับลุงพลป้าแต๋น ไม่เคยออกมาทวงบุญคุณเลย คอยอยู่เบื้องหลังและให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นเสมอนะครับ รวมทั้งอีกสองท่านที่เข้ามาในชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกัน ก็คือหมอปลาและพี่น้ำฟ้านะครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับที่ลุงพลรู้สึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้ ว่าจากคนที่เคยเป็นมิตรนะครับ คอยช่วยเหลือ จู่ๆมาวันนี้นะครับ ลุงพลก็อยากจะวอนคนคนนั้นนะครับ ให้หยุดพฤติกรรมที่ชอบออกมาพูดให้คนอื่นเสียหาย แล้วไปหาผลงานของตัวท่านเองออกมาเผยแพร่ผ่านช่องทางของคนดังกล่าว เพราะช่วงแรกๆนะครับ ของการมาของบุคคลท่านนี้ ก็มาทำช่อง YouTube แล้วก็มาฝากช่องกับ เอฟ ซี ที่อยู่บ้านลุงพลจนมี เอฟ ซี ติดตามนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็เอาช่องที่ทำไว้นะครับ มาเล่นงานลุงพลป้าแต๋น ซึ่งลุงพลก็ว่านะครับ ไม่รู้ว่าท่านหวังวัตถุประสงค์อะไร ที่ท่านพยายามขุดคุยเอาเรื่องลุงพลมาพูดในทางที่เสียหาย ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งลุงพลก็ได้บอกนะครับว่าเหมือนท่านกำลังส่องกระจกมองตัวเองอยู่ สิ่งที่ท่านได้พูดนะครับ ก็คือสิ่งที่ท่านได้คิดไว้ในใจอยู่แล้ว ถ้าเวลามันมาถึงท่านก็คงจะเอาเรื่องนี้ออกมาพูด และก็ได้บอก เอฟ ซี นะครับว่า ถ้าได้ยินอะไรมาก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง จงอย่าเชื่อใครง่ายๆ และจงอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะคุณอาจจะเจอเหตุการณ์อย่างที่ลุงพลป้าแต๋นเจอ และได้ทิ้งท้ายนะครับว่า ถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากรู้ว่าบุคคลที่ลุงพลป้าแต๋นเนี่ยพูดถึง เขามีสอดอยังไง ก็เข้ามาดูในช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับ ในคอมเมนต์ก็จะเยอะแยะมากมาย ที่ เอฟ ซี เขาบอกกันนะครับ เอฟ ซี เขารู้หมดนะครับ ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยลุงพลเจออะไรมาบ้าง เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องขอฝากถึงบุคคลคนคนนั้นนะครับ ว่าอย่าเอาเรื่องคนอื่นมาพูดในทางที่เสียหาย ควรทำตัวให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้ ซึ่งลุงพลก็ได้พูดถึงบุคคลคนนี้อีกเยอะนะครับ แบบเป็นการระบายความรู้สึกว่าเคยรู้สึกดีต่อกัน อะไรก็จะดีไปหมด แต่พอไม่พอใจนะครับ ก็เอาเรื่องทุกอย่างออกมาพูดในทางที่เสียหาย แล้วก็พูดไม่เคยหยุด ซึ่งหลังจากคลิปที่ลุงพลได้ออกไปแล้วนะครับ บุคคลท่านนั้นนะครับ ก็คงได้ดู และก็ยังคงตอบโต้กลับมาเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้เอากลับไปคิดนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่มันไม่ดี เรื่องนี้นะครับ ลุงภูก็สุดจะบรรยายเลยนะครับ ไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ที่ผ่านมาควรแยกแยะ ถ้าอะไรที่ลุงพลแกเคยผิดพลาด ก็ได้ขอโทษขอโพยกันไปแล้ว ก็ต้องตำหนิกันนะครับ ท่านก็ควรจะให้อภัยนะครับ แล้วก็หยุด แต่พอท่านไม่หยุดเนี่ย แล้วเอาเรื่องไม่ดีออกมากัดแซะทุกวัน เอฟ ซี และคนทั่วไปเขาก็ดูออกนะครับ ว่าใครดีหรือไม่ดี ซึ่งใจลึกๆทุกคนนะครับ เขาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอกนะครับ เชื่อได้เลย เพราะตอนรักกันเนี่ยมีกิจกรรมทำร่วมกัน เอฟ ซี ทุกคนเขาก็มีความสุขกันมาก จากที่เคยได้ดูนะครับ คนที่ เอฟ ซี ชื่นชม เขามอบความสุขกลับมาถึงพวกเรา แต่ณวันนี้นะครับ มันเหมือนมีแต่ความเกลียดชัง และ เอฟ ซี นะครับ ก็ได้แบ่งข้างกัน สาดกันไปสาดกันมาในคอมเมนต์ของแต่ละช่องนะครับ ซึ่งลุงภูมองแล้วก็รู้สึกสมเพชมากๆเลย สุดท้ายต้องวอนจริงๆนะครับ ว่าควรแยกกันอยู่ และจบทุกเรื่องอย่าได้ไปยุ่งกันอีกเลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วสำหรับทั้งสองท่าน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ